นับเป็นปีแห่งความสำเร็จของ Ajax ที่ FireProtect ทู อุปกรณ์ตรวจจับอัคคีภัย คว้ารางวัลการันตีคุณภาพ สอง ครั้งซ้อน ตามมาด้วย Best in Class Smoke Alarm ที่ทำคะแนนสูงสุดในการตรวจสอบกลุ่มอุปกรณ์ตรวจจับอัคคีภัย โดย แอล บี Home Tech Review สื่อที่ได้รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดในสแกนดิเนเวีย AJAX FireProtect ทู เป็นอุปกรณ์ตรวจจับอัคคีภัยที่เข้ามายกระดับเทคโนโลยีของวงการให้เข้าสู่สมัยใหม่ ของระบบอุปกรณ์ดูแลความปลอดภัยแบบไร้สาย ที่ผ่านการรับรองคุณภาพระดับโลก ทั้งมาตรฐานยุโรป อี เอ็น และ ยู แอล ของสหรัฐอเมริกา ดีไซน์ช่องตรวจจับควันที่ป้องกันฝุ่นและแมลง ไม่ให้เข้าไปเกาะเซ็นเซอร์ด้านใน จึงไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ใช้เซ็นเซอร์คู่ในการตรวจจับควันทำให้แยกแยะความแตกต่างระหว่างควันไฟและไอน้ำได้อย่างแม่นยำ ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ สอง ชุด ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ สิบ องศาภายใน หนึ่ง นาที มีเซ็นเซอร์ตรวจจับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ตรวจจับเหตุไฟไหม้ที่ไร้ควันได้รวดเร็วมาก Haze Flow ทู ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ประเมินผลรวดเร็ว แม่นยำ ช่วยลดการแจ้งเตือนที่ผิดพลาด FireProtect ทู ทำงานอัตโนมัติ เชื่อมต่อ Amazon Cloud เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับการแจ้งเตือนแบบ Real Time ผ่านแอปพลิเคชัน Ajax พร้อมกันทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก เชื่อมต่อแบบ Two-way Secured Communication พร้อมระบบ Radio Hopping ย้ายความถี่หนีการถูกแฮ็ก พร้อมระบบแจ้งเตือนในทันทีที่ตรวจพบคลื่นแทรกแซง ฟีเจอร์ที่น่าทึ่งของแอป Ajax คือการผูกโยง scenario ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่ในฮับเดียวกัน ให้ทำงานต่อเนื่องกันอัตโนมัติ อาทิเช่น ในกรณีที่ตรวจพบเหตุไฟไหม้ สั่งให้ตัดไฟบ้านทันที เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน สั่งให้กล้องตรวจจับการเคลื่อนไหวถ่ายภาพบริเวณจุดที่เกิดไฟไหม้ และส่งภาพผ่านแอป Ajax ไปยังผู้ใช้งานทุกคน เพื่อยืนยันเหตุแบบ Real Time โดยไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่อาจอยู่ไกลออกไป FireProtect ทู มีฟังก์ชัน Self Test ช่วยตรวจสอบการทำงานของระบบและเซ็นเซอร์อัตโนมัติได้ด้วยตัวเอง พร้อมรายงานสถานะแบบ Real Time ทำให้เจ้าของอาคารอบอุ่นใจ ในมาตรการการดูแลความปลอดภัยที่ยังคงทำงานครบถ้วนสมบูรณ์แบบตลอดเวลา AJAX FireProtect Systems ระบบตรวจจับอัคคีภัย มาตรฐานระดับโลกที่ก้าวล้ำ แม่นยำ รวดเร็ว เพื่อความปลอดภัยของทุกคน